สวัสดีค่ะ Katsuyo Gamer นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Katsuyo Survival Series กันต่อ ก็หลังจากเราจบใน EP ที่1 เมื่อนานแบบนานมาแล้วนี้เราก็ได้สร้างบ้านขึ้นมา หลังไมค์อะนะ ก็ไปสร้างบ้านมาก็มีข้อผิดพลาดนิดหน่อย จำวิธีคราฟผิดไปนิดนึง ก็ EP นี้เราก็จะมาสร้างบ้านให้เสร็จแล้วก็ลุยเหมืองกันถ้าทันนะ ก็ดูก่อนว่ายังไง เพราะดูท่าจะใช้เวลานานอยู่ในการสร้างบ้าน ก็เดี๋ยวจะเริ่มทำฟาร์มด้วยอะไรด้วย ก็ยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะนะ แล้วก็ระหว่างรอเผาก็ขุดพื้นบ้าน ก็บ้านก็ไม่ได้สวยมาก ก็อย่างที่เห็นที่มันเป็นอย่างเงี้ย ก็คือทำให้พออยู่ได้อะไรแบบนี้นะ ก็ขุด <coughs> ก็ช่วงนี้จะพยายามมาอัพคลิปให้มันถี่หน่อย เพราะว่าก็ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยว่าง ตอนนี้ว่างละ ก็มีเหตุการณ์ creeper ระเบิดเล็กน้อยแถวๆนั้น แต่ก็มันก็ดูปกติดีไม่เป็นไร บ้านโคตรใหญ่แล้วนี่ มันก็ไม่ใหญ่มากหรอก แต่ว่าขี้เกียจขุดดินนะ เวลาสร้างบ้านมันจะขี้เกียจขุดที่พื้นมากที่สุด ก็จะใช้เพื่อนทำ แต่นี่ไม่มีเพื่อนก็ทำเองก็ได้ ไม่ได้ขี้เกียจขนาดนั้นนะ <laughs> ก็คือข้อผิดพลาดที่ว่าก็คือจะทำกระจกสี แต่ว่าลืมไปทำกระจกแบนก่อน อุ๊ยเพียพัง ดันไปทำกระจกบางก่อน แล้วนึกว่าพอทำกระจกแบบบางแล้วมันจะเอามาทำกระจกสีได้ จำผิด มันต้องทำกระจกบล็อกให้เป็นสีก่อน แล้วค่อยทำกระจกบาง ก็เลยต้องไปขุดทรายมาอีกรอบนึง ซึ่งเพิ่งทำเมื่อกี้ก่อนจะอัดคลิปนะ เพราะตอนนี้จนมาก หินยังมีน้อย ก็คงต้องไปลงเหมือง แล้วก็ขุดดินไว้เรื่อยๆ แล้วก็ต้องอุดพื้นบ้าน ก็บ้านก็ใกล้เสร็จแล้ว <laughs> เท่าที่ดูนะ ก็เหลือปูพื้นกับปูหลังคา แล้วก็ใส่กระจก ต้องรีบอุดกระจกก่อนกลางคืน เพราะสเกลมันชอบมายิงในรูกระจก โอเค โอ๊ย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  โอเค ก็คอมมันก็กากอะนะเรื่อง คอมก็มันก็กากอะคอมมันนานแล้วมันก็กากอยู่ แต่ว่าก็เล่นได้อะไรได้ ไม่ได้แบบ ไม่ได้กากมากมาย เอ้ย กินก่อนกินก่อนหิว แตงโมนี่ไม่ค่อยดีเลย <coughs> โอเค จบยังไม่เสร็จ ก็จัดการ เรื่องบ้านให้เสร็จก่อน เพื่อความปลอดภัย ในชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อตอนที่เล่นหลังไมค์ตายไปตั้ง3รอบ สเกลยิง ตอนแรกก็จะลงไอที่เป็นหลังไมค์อ่ะ เป็น EP 2 แต่ คือพออัดแล้ว แล้วคอมมันดับ แล้วพอคอมมันดับปุ๊บคลิปมันมีปัญหา แล้วมันก็ต่อกันไม่ได้ คือมันมีคลิป2ส่วน แล้วลงไปแต่ส่วนแรกก็เดี๋ยวแบบ มันตัดตอนแล้วมันไม่สนุกก็เลย ทำใหม่เลย ก็คือตอนที่สิ่งที่ดูกันอยู่ตอนนี้นั่นเอง ต้องทำก่อนเย็นอ่ะ เราดูเวลาใน minecraft ไม่เป็น ติดหัว ทำกระจกก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่ปลอดภัย เราจะทำกระจก2สี สีดำกับสีเหลือง เพราะ ฮะ เออว่ะ สวยละ เอ้ย ตาย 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 เอาสีอะไรดีอีกอันนึง สีดำแล้วกันนะ โอเค ถ้าไม่พอก็ต้องไปขุดมาเพิ่ม ปูพื้นให้เสร็จกันดีกว่ามั้งเนี่ย ทำอะไรอึดอัดจริง ลำบาก เวลาเริ่มเล่นใหม่ก็เราก็เป็นงี้แหละ ไม่ค่อยได้ที่ได้ทาง ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง ใช้เวลา เออ สวยสวยสวย ชอบชอบ อุ๊ย โอ้ เสียดายอ่ะ ต้องเล็งดีๆ มันก็สวยอ่ะ แต่สีเหลืองฉูดฉาดไปหน่อยนึง ไม่พอชัวร์เลยอ่ะ ดูจะพอ ไม่พอแน่ๆ ไม่พอ หนึ่ง ขาดสอง ขาดสาม ขาดสี่ ขาดอีกสี่อัน โอเค โอ้ แค่สี่อันเอง ไปขุดทรายมาเพิ่มก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลย ช่างมันเถอะ ไม่น่าจะใช่ เสียงเหมือนลูก NPC ตรงนี้มัน ฮะ ถามจริง นี่มันแหลกใช่ โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย มันน่าจะแหลกอะไร โอ้ แหลกแน่ๆ เว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรนี่ อย่าเข้าใกล้ดีกว่าไม่ปลอดภัย ขาดอีกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาสวยแล้วมืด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 แล้วมืดแล้ว ไปปักไฟในบ้านก่อน บ้าน ก็รีบยัดเข้าไปในเตาอบเลย โอ้ย นี่ไม่ใช่เตาอบ โอเค เปลืองไม้เหมือนกันนั่นน่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยเริ่มอุดหลังคาพวกนี้กัน หรืออุดเลย รีบหลับดีกว่าก่อนที่ตัวอะไรจะสปอนนะ กันนะ โอเค เอ้า จำเมื่อกี้เราขุดไปเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็น่าจะเสร็จแล้ว โอ้ ไม่เสร็จ ไม่เป็นไร รอ ระหว่างรอแล้วก็ไปตัดไม้มาเพิ่ม โดยใช้ขวานที่เหลือนิดหน่อยนี่ เราเก็บแตงโมไว้ทำฟาร์มก่อน 2 อันก็พอ เราต้องกิน ฉะนั้นก็เก็บเมล็ดไว้2อันพอหน่อย น่าจะพอแหละ ตรงนี้ทำเลดีมากเลยอ่ะ มันมีป่าไม้อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างงี้ ถ้าฉุกเฉินยังไงเราก็ตัดไอ้ต้นใหญ่ๆนี่ได้ น่าจะลงเหมือง EP หน้าเลยนะ เสียดายคลิป โอ้ พัง แล้วกลับ โอเคครับ นี่ก็ได้เยอะอยู่ก็ มันไม่น่าจะพอทำหลังคาแน่ๆเลย เดี๋ยวเอามาขุดใหม่ หรือว่ามันมีไม้ ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ก็นั่นแหละ ก็ได้กันแล้ว เราก็จะได้ทำบ้านให้เสร็จสักที เรียบร้อย เรียบร้อย มันก็สวยแปลกๆ ยัดกลับไปให้หมด จัดบ้านกันดีกว่า หลังคาก็ปล่อยโปร่งก็สวยดี ไม่ใช่ละ ของจะหมด จัดบ้านกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวหลังคาทำหลังไมค์แล้วกัน ขี้เกียจอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำหรือเปล่าหลังไมค์ <laughs> พูดไปงั้นแหละ ก็น่าจะได้ทำนะ ถ้าไม่ขี้เกียจ ก็เราก็พูดง่ายๆนะ ก็ถ้าไม่มีอะไร กล่อง โอ้ เข้าครบพอดีเลย กล่องไว้ไหนเดีย ไว้นี่ก่อนแล้วกัน ส่วนเตียง ชอบนอนริมริม เป็นคนชอบริมริม ครับ กล่อง ก็ EP นี้อ่านไม่ยาวมากอะนะ ก็มาแบบตกแต่งบ้าน ขึ้นรูปบ้าน ขึ้นรูปบ้าน จัดการบ้านให้เสร็จ โอเค โอเค ไว้นั่นก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โล่งขึ้นเยอะเลย ก็เดี๋ยว EP หน้าก็มาตกแต่งบ้านไหม ตกแต่งบ้าน EP หน้ามาตกแต่งบ้านกัน นะ ก็เดี๋ยวเก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยจัดของก่อน มีทรัพยากร มีงบ เอางี้ดีกว่า เราเลี้ยงไก่ไว้ในบ้านดีกว่า จะได้ปลาไข่ปิด EP นี้กัน ทับ เอ้า เฮ้ย รั้วไม่ได้คราฟงี้หรอ ถ้าจำไม่ผิดรั้วคราฟนี้ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ รุ่นใหม่รั้วคราฟไม่เหมือนเดิมเหรอ บ้า ฮะ งง เดี๋ยว เรางงอ่ะ แป๊บนึงขอเอาหาก่อน เอ๊ะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ รั้วไม่ได้คราฟอย่างนี้เหรอ เนี่ยปกติรั้วก็คราฟนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย งง โอ้ยนั่นใช้ไม้เกือบหมดเลยนั่นน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เรางงนะเนี่ย เออ เนี่ย อ๋อ แบบอันนี้ก็คราฟแบบเดิมเนี่ย เออ งงแป๊บ ก็เครียดเลย ก็รู้ละ เข้าใจละ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนวิธีคราฟ ก็นี่ แพงขึ้น เอ้ย หรือถูกลงวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วที่คราฟสติ๊กเยอะๆนี่ก็เปลืองเลย โอเค ก็ที่คิดไว้ก็ถ้าเป็นไม่ได้ เราจะปาไข่คลิปเลย ดูว่าจะมีไก่เกิดไหม ครับเยอะๆมาเพื่ออะไรเนี่ย เคไข่ สีฟองเลยรอบนี้ หนึ่ง จริงๆเขาบอกให้ปาขึ้นฟ้า เดี๋ยวนะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ สูตรใครไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ ที่ยกเขามาใช้เนี่ย เขาบอกว่าทำแบบนี้แล้วเข้ากรงสัตว์ได้แบบ ไม่ต้องมีแบบคอยปิดเปิดไอ แต่จริงๆเขามีวิธีการทำกรงไก่พิเศษด้วย เดี๋ยวไว้ว่างๆกัน เคสองดิปลาขึ้นฟ้า เอาเฮ้ย จะตกลงมาไหมอ่ะ ตก ศูนย์ <laughs> ช่างมันเถอะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ